สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำนายดวง ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นฝากดาวบนฟ้ามาบอกกับเพื่อนๆในค่ำคืนนี้ว่าจุดๆๆแต่ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายทางเราต้องขอค่าครูด้วยการ ให้เพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด ในการรับชมคลิปครั้งต่อไปและจะได้เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ ให้เพื่อนๆทำสมาธิให้นิ่งๆแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดจิตใจเพื่อนๆมากที่สุด ที่โดนใจมากที่สุดนะคะ เลือกไพ่กันได้เลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคงเลือกได้กันแล้วนะคะ มาฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อนนะคะขออนุญาตเก็บกองที่2ค่ะ ยังยิ้มได้ เขาอยาก มีชีวิตบั้นปลายใช้ชีวิตบั้นปลายกับเพื่อนๆนะคะ ตอนแก่ก็ยังดีอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอะไรประมาณนี้ รักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ เขารักเพื่อนๆนะคะรักมากมาก น้ำเต็มแก้วแต่เขาก็ แบบ ทำอะไรไม่ได้อะ ไม่สามารถทำอะไรได้ ม้าเหล็ก เขาอยากมาหาเพื่อนๆนะคะ แต่มันติดที่ระยะทาง อาจจะไกลกันก็ได้เนาะ ยิ้มสู้ เหมือนกับ เขาอยากฝากกับ ธรรมชาติสายลม บอกเหมือนว่าให้ช่วย กล่อมให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดี หรือไม่ก็เขา อยากจะสื่อว่า เพื่อนๆที่เคยฟังเพลงร้องเพลงด้วยกันหรือว่า เกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่ทำด้วยกันฟังเพลงด้วยกันร้องเพลงด้วยกัน เขาก็ นึกถึง เพื่อนๆ เพลงนั้น เพลงที่เพื่อนๆเคยคอยอยู่กับเขาในเวลานั้นนะคะ เคยใช้เวลานั้นด้วยการทำกิจกรรม ร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งบทเพลงถึงกันอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาฟังความในใจที่ เขาคนนั้นอยากจะบอกกับเพื่อนๆ ในตอนนี้ตอนที่เพื่อนๆเปิดคลิปนี้นะคะ ที่เห็นว่าฉันเงียบๆเฉยๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกอะไรนะ แล้วเงียบทำไมอ่ะ ไม่พูดเนาะ การสูญเสียความสัมพันธ์มันเจ็บ แต่การเสียความเป็นตัวเองเจ็บกว่า ฉันขอโทษจากใจที่วันนั้นฉันพูดคำพูดของฉันมันทำให้คุณเสียใจ เขาพูดแรงกับเพื่อนๆหรอ เขาใส่อารมณ์กับเพื่อนๆมากไปหรือเปล่าคะ พื้นที่ในหัวใจของฉันมีไว้สำหรับคุณคนเดียว ว้าว หากมันสื่อออกมาเป็นคำพูดได้ก็คงจะดีนะคะ ที่เห็นว่าฉันไม่สนใจแต่จริงๆแล้ว เรื่องของเรามันแทบฆ่าเราฉันเลยนะ เขาเครียดมากนะคะ ฉันแทบขาดใจเลยนะ เมื่อมันไม่มีคุณอีกแล้ว ไหม เขารักคุณมากนะ รักคุณทั้งหมดทั้งหัวใจ อยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายกับคุณ ในตอนแก่เฒ่าก็ยังดี เจ็บจนชิน ใครกันแน่ที่เจ็บจนชินนะ ยิ่งห่างกันมากเท่าไหร่ ยิ่งรักเธอเพิ่มมากขึ้น แสดงว่าเขาไปค้นหัวใจเขามาแล้วนะ เขาถามหัวใจเขาแล้วแหละ ว่าใจเขารักใครกันแน่ คำตอบก็คือเพื่อนๆนะคะ คุณมีพื้นที่ในหัวใจของฉันอย่างที่คนอื่นไม่เคยมีเลยนะ เขารักคุณมากเลยนะเนี่ย พื้นที่ในหัวใจของฉัน อย่างที่คนอื่นไม่เคยมีเลย กับพื้นที่ในหัวใจของฉันมีไว้ให้คุณคนเดียว อ๋อ เขารักคุณมากเลยนะ ตอนนี้เขาก็ทรมานมากนะคะ ถ้ามาได้ก็คงมาแล้วล่ะค่ะ การที่เราไม่ได้รักกัน การที่เราได้รักกัน ขอโทษค่ะ การที่เราได้รักกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แสดงว่าเขารู้ตั้งแต่แรกรักแล้วว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เอาละค่ะ จบคลิปการทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ การอ่านไพ่คลิปนี้เป็นการอ่านแบบ พลังงานโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดตรงก็แปลว่าพลังงานเราสื่อถึงกันจูนถึงกัน แต่ถ้ามันไม่ตรงมันไม่ใช่มันไม่โดน ก็ให้เพื่อนๆทิ้งไป อย่าเครียด อย่าคิดมากนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมว่าเพื่อนๆมีความคิดที่เป็นอิสระ สามารถเลือกและตัดสินใจลิขิตชีวิตของเพื่อนๆได้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองเสมอนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ ขออนุญาตเก็บ ไพ่นะคะ ค่ะ เรามาฟัง เพื่อนๆของเพื่อนๆกลุ่มที่2นะคะ รัก เขารักเพื่อนๆนะคะ ดาวเรืองดาวโรย เขาเศร้าเครียดคิดถึงเพื่อนๆมากนะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆในใจอ่ะ เขาเฝ้ามองเพื่อนๆอยู่นะคะ เธอเก่ง คุณทำราชสีห์ร้องไห้เลย ตอนนี้เขาเครียดเขาคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะ แล้วก็เหมือนประมาณว่า ร้องไห้ด้วยนะ คุณเก่งนะ คุณเอาเขาอยู่อะ สามารถทำให้ราชสีห์อย่างเขาอะ ร้องไห้ได้อะ ตอนนี้เขาก็ แบบนอนไปแล้วก็คงร้องไห้ จนหลับไปอะไรประมาณนี้นะ แค่หลับตาเห็นไหม ในเวลาหลับตาหรือว่าเวลาเขาหลับอ่ะ เขาก็คิดถึงแต่เพื่อนๆนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่เขาก็แบบอดทนมากอย่างเงี้ย เงียบ ไม่ยอมพูด ไม่ยอมบอกความในใจ ก็บอกแล้ว ถ้ามีความในใจก็บอกเพื่อนๆมาเนาะ มันก็จบ อีโก้สูงก็แบบเนี้ย ฉันต้องการอ้อมกอด ที่อบอุ่นของคุณณตอนนี้ ไพ่ ข้อความรักจากเขานะคะ ที่อยากสื่อถึงเพื่อนๆบอกว่า ฉันต้องการอ้อมกอดที่อบอุ่นของคุณณตอนนี้ มีเรื่องที่ฉันต้องการขออภัยคุณ แสดงว่าเขา พูดไม่ดีกับเพื่อนๆหรือเปล่าคะ พูดจารุนแรงอะไรกันหรือเปล่า ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ ทิ้งไปนะ ขอบคุณโชคชะตาที่นำพาเรามาพบกัน ตอนนี้เราไม่ได้พูดกัน เห็นไหมคะ แต่มันยากมากๆนะ ที่จะให้ฉันลืมคุณ พวกอีโก้สูง พูดไม่ได้ ไม่มีปาก เร็วๆนี้ฉัน โอ้กำลังจะไปหาคุณ ดีใจด้วยนะคะ แสดงว่าเขาเป็นคนที่แบบเงียบๆนิ่งๆ ไม่พูดไม่บอก คือจู่โจมเลย ถึงตัวเลยอะไรประมาณนี้ ก็ดีนะ เซอร์ไพรส์ดีนะคะ คุณยังรักฉันอยู่ไหม เขาถามนะคะ เขามีคำถามในใจ แสดงว่าเพื่อนๆก็คงจะนิ่งใส่เขาเหมือนกันใช่ไหม ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะ ฉันช่างโชคดีที่มีคุณรักฉัน เขาก็รู้นะคะ เขาก็รู้ว่าเพื่อนๆน่ะยังรักเขาอยู่นะ อ้าว แล้วมาถามทำไมว่ายังรักฉันอยู่ไหม หรือว่าไม่แน่ใจยังลังเล อ๋อ ประมาณว่าตอนนี้คุณยังรักเขาอยู่ไหม แต่ที่ผ่านมาเขาโชคดีนะที่มีคุณรักเขา เพราะเราคู่กัน เรื่องของเรามันจบไปแล้ว แต่ฉันจะไม่ยอมให้มันจบอย่างแน่นอนเห็นไหมคะ เขาจะเดินทางมาหาเพื่อนๆนะ ถ้าเขามาก็เพื่อนๆก็ให้อภัยเขาไปนะคะ ฉันกำลังหาคำพูดดีๆที่จะไปแล้ว ฉันกำลังขอโทษค่ะ ฉันกำลังหาคำพูดดีๆที่พูดไปแล้วจะไม่โดนคุณด่า <laughs> เพื่อกลับมาหาคุณเห็นไหมคะ เขาคงว่าอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้แรงไปเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่กล้าไม่อะไรอย่างนี้ พอตอนพูดไม่คิด ตอนนี้ทำมันหน้าบางเนาะ เอาละค่ะ ก็ขอจบคลิปการทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยพลังงานโดยรวมไม่ได้เจาะจงโดยใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้ามันตรงแปลว่าพลังงานเราสื่อถึงกัน เราจูนถึงกัน แต่ถ้ามันไม่ตรงก็ขอให้เพื่อนๆทิ้งไป อย่าเก็บมาเครียดมาคิดมาก อย่าเศร้า อย่าเสียใจนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมว่าเพื่อนๆมีความคิดที่เป็นอิสระสามารถลิขิตชีวิตของเพื่อนๆได้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ ทำให้เพื่อนๆมีความสุขมากที่สุดนะ แล้วก็ขอจบคลิปการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย